บทที่ 13 ตัวเหลือบ ไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรมาก สีหน้าของตึงสือเทียนบอกให้ผมรู้ว่าฝูงวัวที่ได้รับความตกใจกำลังวิ่งกรูเข้ามาหาพวกเรา ปกติแล้ววัวในทุ่งหญ้าค่อนข้างสงบอ่อนโยน แต่ถ้าพวกมันตื่นตกใจทั้งฝูงจะน่ากลัว ยิ่งกว่าม้าป่าที่หลุดจากการควบคุมเสียอีก ฝูงวัวหลายร้อยตัวตื่นตกใจขึ้นมา กระทั่งรถยนต์ยังโดนเหยียบบี้แบนจนกลายเป็นแผ่นเหล็ก ผมไม่มีเวลาหยุดฟังว่าทำไมฝูงวัวจึงแตกตื่น รีบตะเกียกตะกายลุกขึ้นถีบปลุกพังจือ แต่เมื่อวานหัวหน้าเหล่านี้ดื่มเหล้ามากเกินไป ถีบยังไงก็ไม่ยอมตื่น เนื่องจากสถานการณ์เร่งด่วน ผมกับพังจือจึงช่วยกันหามเขาออกไป เคราะห์ดีที่เขายังสวมเสื้อผ้านอน ทรัพย์สมบัติทั้งหมดเหลือแค่ที่มีติดตัว แค่คว้ากระเป๋าเป้ทหารได้ก็วิ่งตามติงสือเทียนออกจากกระโจม ท้องฟ้าภายนอกสว่างแล้ว เห็นเพียงฝุ่นละอองลอยฟุ้งอยู่ทางทิศตะวันออก เสียงฝีเท้าและเสียงแผดร้องของฝูงวัวดังระงม พวกมันกำลังวิ่งเตลิดตรงเข้ามาทางพวกเรา สุนัขเลี้ยงแพะที่ซื่อสัตย์หลายตัววิ่งสวนเข้าไป เห่าใส่ฝูงวัวที่กำลังคลุ้มคลั่ง เพื่อช่วยเจ้านายสยบพวกมัน แต่เวลานี้พวกวัวตาแดงก่ำไปหมด วิ่งตะบึงตะบอนเข้ามาไม่หยุด แค่พริบตาเดียวก็เหยียบย่ำสุนัขเหล่านั้นจนแหลกเละติดทุ่งหญ้า ผมไม่เคยคิดว่าจะเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น เมื่อเห็นฝูงวัวพุ่งตรงเข้ามา คิดจะหลบไปด้านข้างก็ไม่ทันเสียแล้ว พวกเรากำลังถูกกีบวัวเหยียบจึงตื่นตระหนกจนหน้าตาซีดเผือด ชะงักค้างไปครู่หนึ่ง กระทั่งเสียงพูดยังถูกกลืนลงคอ ท่ามกลางความสับสนวุ่นวาย ตึงเสียเทียนรีบคว้าแขนผมลากไปด้านหลังกระโจมมองโกอย่างไม่คิดชีวิต ผมรู้ดีว่าขาสองข้างคงวิ่งสู้วัวที่กำลังตื่นตกใจไม่ได้และไม่มีปัญญาถามตึงสือเทียนว่าวิ่งไปทางนั้นทำไม ถึงแม้กลัวว่าเธอจะตกใจจนเสียสติ แต่ผมกับพังจือก็ช่วยกันหามเหล่านี้วิ่งตามเธอไป ไม่ต้องหันกลับไปดูว่าแค่ฟังเสียงก็รู้แล้วว่าฝูงวัวด้านหลังกำลังใกล้เข้ามาทุกที กระโจมที่หยุดยืนอยู่เมื่อครู่นี้โดนเหยียบพังพินาศ อีก10 กว่าก้าวพวกเราก็คงโดนวัวเหยียบตายเช่นกัน ขณะที่กำลังสิ้นหวังก็พบว่าข้างหน้าไม่ไกลออกไป มีแม่น้ำแห้งขอดสายหนึ่ง แม่น้ำสายนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงมานานมาก ไม่รู้ว่าแห้งผากมากี่ร้อยปีแล้ว ร่องน้ำเริ่มถูกดินทรายและวัชพืชกลืนกิน จนถึงวันนี้ เหลือเพียงความลึกเพียง1 เมตรกว่าเท่านั้น แม่น้ำเก่าที่กว้างครึ่งเมตรเป็นรอยแยกผ่ากลางพรมหญ้าสีเขียวขจี มันคือหนึ่งในเส้นทางที่ป้องกันไฟป่า เวลาที่อากาศแล้งจัด ผมเพิ่งจะเข้าใจความคิดของติงสือเทียน เธอพาพวกเราวิ่งตรงมาทางนี้เพื่อให้ทุกคนกระโดดลงไป หลบการพุ่งชนของฝูงวัวในร่องนั่นเอง ผมกับพังจือแบกหัวหน้าหนีรวมถึงตึงสือเทียนทั้งหมด4คน แทบจะกลิ้งลงไปร่องน้ำแห้งผาก เมื่อตกลงไปในร่องก็รู้สึกว่าเหนือศีรษะมีเงาดำทะมึน ดินทรายและวัชพืชร่วงกราวลงมา เสียงย่ำเท้าดังกึกก้องเข้ามาในหู ทำให้หัวใจเต้นไม่เป็นสัม พวกเราอุดอุแน่น ไม่รู้เวลาผ่านไปนานแค่ไหน ก็เสียงแผดร้องของฝูงวัวจะเลยผ่านร่องน้ำนี้ไป ในที่สุดหัวหน้าเหล่านี้ก็ตื่นขึ้นมา เขานั่งมองพวกเรา3คนอยู่ในร่องน้ำทำอะไรไม่ถูกเพราะไม่รู้ว่าเมื่อครู่นี้เกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นเอง เหล่ายางผีกับลูกชายลูกสะใภ้ของเขาก็รีบเข้ามาหา โดยไม่สนใจที่จะไล่ตามฝูงวัว เมื่อเห็นเหล่านี้ไม่เป็นอะไรก็พ่นลมหายใจด้วยความโล่งอก จากนั้นช่วยกันดึงพวกเราขึ้นจากร่องน้ำและเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง ที่แท้เมื่อคืนทุกคนดื่มเหล้ามากเกินไป ไม่รู้ว่าใครจูงม้าไปชนคอกวัวพัง ฝูงวัวที่ใหญ่ที่สุดในเคอหลุนจัวฉีอยู่ที่นั่น เคราะห์ดีที่สุนัขเลี้ยงแพะต้อนฝูงวัวเอาไว้ทัน พวกวัวจึงยืนเล็มหญ้ากันอยู่ในทุ่งหญ้ารอบนอก ไม่ได้หนีหายไปไหน พอถึงตอนเช้ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อเหล่ายางผีตื่นขึ้นมาในตอนเช้าพบว่าวัวหลุดออกจากคอก เรื่องนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ จึงไม่ได้ตื่นตกใจ เขาเรียกลูกชายลูกสะใภ้ที่ไปช่วยกันต้อนวัว แต่พวกเขาเพิ่งจะเดินเข้าไปถึงด้านหลังฝูงวัวก็พบเรื่องที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ไม่รู้ว่าตัวเหลือบยักษ์โผล่มาจากไหน มันกัดวัวตัวหนึ่งเข้าอย่างรุนแรง ปกติหางวัวจะสะบัดไปมา จุดประสงค์ก็เพื่อไล่ตัวเหลือบหรือยุงในก่อหญ้า ตัวเหลือบเป็นแมลงชนิดหนึ่ง อันที่จริงแล้วก็แบ่งเป็น2ชนิด คือแบบกินสัตว์กับแบบกินพืช ตัวผู้ดูดกินแต่น้ำค้างบนยอดหญ้า ส่วนตัวเมียดูดกินเลือดสัตว์ ลำตัวสีเทามีปีกโปร่งใส เทียบกับยุงแล้วตัวเหลือบทำให้วัวหวาดกลัวมากกว่า ตัวเหลือบยักษ์หลบหางวัวที่สะบัดไปมา แล้วบินเข้าไปกัดตรงส่วนที่บอบบางที่สุดของวัว มันกระโดดโยงด้วยความเจ็บปวด ทำให้วัวที่เหลือตื่นตกใจจนวิ่งเตลิดเหมือนแมลงวันไร้หัว ตรงเข้ามาทางที่ตั้งของกระโจม เมื่อตึงสือเทียนรู้ว่าฝูงวัวแตกตื่นก็รีบวิ่งไปปลุกอีก3คน ที่ยังนอนอยู่ในกระโจมอย่างไม่คิดชีวิต ไม่อย่างนั้นพวกเราก็คงโดนกระชากถอนรากถอนโคนไปทั้งกระโจม เวลาฝูงวัวแตกตื่นขึ้นมาไม่มีใครรั้งอยู่ เพราะพวกมันมีพละกำลังมาก กระทั่งม้ายังตกใจจนขาอ่อนยวบ ไม่กล้าวิ่งตามไปด้านหลัง ทำได้เพียงปล่อยให้พวกมันวิ่งจนหายคลั่ง พอหมดแรงก็จะหยุดเอง ถึงตอนนั้นค่อยตามไปต้อนพวกมันกลับมา เมื่อเหล่านี้ได้ฟังเรื่องราวความเป็นมาแล้วก็ตกใจจนขวัญหาย ถ้าเกิดพวกปัญญาชนไม่เสี่ยงชีวิตช่วยตัวเองไว้ ป่านนี้คงเหยียบตายไป โดยไม่รู้ว่าตายได้อย่างไร เขาจับมือพวกเราด้วยความตื้นตันใจ ผมกับพังจือเคยพบเจอหัวหน้ามาหลายคน จึงไม่ได้ยกย่องเจ้าหน้าที่เล็กๆ อย่างเหล่านี้เหมือนชาวปศุสัตว์ทั่วไป แต่รู้สึกว่าเขาเป็นคนมีอัธยาศัยดี อีกอย่างการช่วยเหลือคนเป็นสิ่งที่ถูกต้อง สมควรแล้วจึงไม่อวดอ้างตัวสักเท่าไหร่ หัวหน้าหนีกล่าวกับทุกคน กระทั่งประธานเหมายังกล่าวว่าในโลกเล็กๆ ยังเจอปัญหาจากแมลงวันไม่กี่ตัว ฉันว่าในทุ่งหญ้าจะมีเหลือบก่อความวุ่นวายสักตัวก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ควรต้อนวัวกลับมาเร็วๆ ฉันต้องกลับไปรายงานเรื่องเขตปศุสัตว์แล้ว เบื้องบนยังจะประกาศให้เขตปศุสัตว์และเขตป่าทั้งหมดศึกษาจากพวกคุณ ดังนั้นอย่าให้เกิดความผิดพลาดเด็ดขาด เมื่อพูดจบก็มองเหล่ายางผีที่เบิกตาค้าง แล้วถามว่าทำไมยังไม่รีบไปตามวัวเล่า เหล่ายางผีหน้านิ้วคิ้วขมวดหน้าซีดเผือดจนดูไม่ได้ท่าทางขวัญนี้ดีฟอไปหมด หลังจากที่วัววิ่งข้ามแม่น้ำไปก็แตกกระจายกันไปหมด กลุ่มหนึ่งในนั้นวิ่งตรงไปทางทุ่งหญ้าลึก อันเป็นที่ตั้งของไปเยียนขู่ ถ้าวิ่งไปที่อื่นยังพอว่า พอพูดถึงสถานที่ดังกล่าวเหล่ายางผีก็อกสั่นขวัญแขวน เขาไม่กล้าบอกเหตุผลให้เหล่านี้ทราบ ผมที่นั่งดูอยู่ข้างๆเข้าใจความลำบากใจของเหล่ายางผีเป็นอย่างดี ผมไม่เชื่อว่าจะมีมังกรปีศาจอยู่ในทุ่งหญ้าลึกจริงๆ จึงลุกพรวดยืนขึ้น พร้อมกับเอ่ยกับเหล่าหนีว่าผมจะรับผิดชอบต้อนวัวที่หนีไปทางทิศตะวันตกกลับมาเอง อุตส่าห์จะมีเขตปศุสัตว์ตัวอย่างในสังกัดทั้งที อย่าเพิ่งรายงานเรื่องนี้ได้ไหม ไม่อย่างนั้นตัวอย่างที่ดีของเหล่ายางผีก็คงได้กลายเป็นตัวอย่างเลวไปแทน เหล่านี้พยักหน้าตอบ พวกปัญญาชนไปต้อนวัวทางนั้นก็ดีเหมือนกัน แต่พวกเธอต้องระมัดระวังตัวด้วย ข้ามโมเปยไปจะเป็นเส้นพรมแดน ถ้าวัววิ่งข้ามออกไปมองโกเลียนอก คิดขอคืนคงยุ่งยากแล้ว เพราะมันจะกลายเป็นเรื่องระหว่างประเทศ และอาจทำให้รัฐต้องสูญเสียทรัพย์สินจำนวนมาก ดังนั้นฉันจะพยายามเก็บเรื่องนี้เอาไว้ก่อนชั่วคราว รอให้พวกเธอกลับมานับจำนวนที่ขาดหายไป แล้วค่อยกลับไปรายงานเบื้องบนอีกที ตอนที่ฝูงวัววิ่งเตลิดเหยียบลูกวัวตายไปไม่น้อย ฉันว่าพวกเราต้องหาวิธีลดความสูญเสียให้เหลือน้อยที่สุด ติงเสือเทียนจูงหมา3ตัวเข้ามา พอได้ยินคำพูดของเหล่านี้จึงกล่าวตอบ คุณกังวลมากไปแล้ว ฝูงวัวไม่มีทางวิ่งข้ามทะเลทรายไปหรอก อย่างมากก็วิ่งวนเวียนอยู่ในทุ่งหญ้า อีกอย่างจะอย่างไรวัวก็วิ่งเป็นกลุ่ม ในเคอร์หลุนจัวฉีไม่ค่อยมีหมาป่า ฝูงหมาป่าที่มีจำนวนน้อยกว่าก็ไม่กล้าทำอะไรพวกมัน ดังนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไร พวกเราต้องต้อนวัวกลับมาโดยไม่ขาดไปแม้แต่ตัวเดียวอย่างแน่นอน ผมมองม้า3ตัวที่ติงสือเถียนจูงมาก่อนถามเธอว่าจะไปต้อนวัวทางทิศตะวันตกกับพวกเราหรือ ได้ยินว่าที่นั่นอันตรายมาก เธออย่าไปเลย ติงสือเถียนเอ่ยด้วยความดื้อดึง ถึงแม้พวกนายจะกล้าหาญถึงขั้นขึ้นสวรรค์ชั้น9ไปเด็ดดวงจันทร์หรือลงไปจับเต่าในมหาสมุทรทั้งห้าแต่พวกนายไม่เคยขี่ม้ามาก่อน ขี่ม้าไม่เป็นแล้วจะต้อนวัวยังไง อีกอย่างฉันเป็นปัญญาชนที่มาเป็นอาสาสมัครที่นี่ เขตปศุสัตว์เกิดเรื่องฉันต้องรับผิดชอบด้วยเช่นกัน ดังนั้นฉันต้องไปด้วย พอพูดจบก็ขนอานกับโกลนม้ามาหลายอัน ผมกับพังจือขี่ม้าไม่เป็นจริงๆ จึงจำเป็นต้องยอมรับ และให้เธอนำทาง เรายังผีเดินเข้ามาอย่างลังเล กระทั่งปัญญาชนทั้ง3คนยังกล้าเสี่ยงอันตรายเข้าไปใกล้ไปเยียนคูเพื่อเขตปศุสัตว์ ถึงตอนนี้แล้วตาแก่อย่างเขายังจะมีอะไรต้องกลัวเกรงอีกเล่า สิ่งสำคัญที่สุดคือถ้าเกิดต้อนวัวกลับมาไม่ได้ แถมพวกปัญญาชนยังเกิดเรื่องไม่คาดคิด เขาคงไม่สามารถกลับไปรายงานเบื้องบนแล้ว ในที่สุดก็ตัดสินใจให้ลูกชายกับลูกสะใภ้ไปตามวัวที่เหลือ จากนั้นอยู่ดูแลหัวหน้าหนีและซ่อมคอกวัวคอกแพะที่พัง ส่วนตัวเขาจะไปต้อนวัวที่ไปเยียนคูกับพวกเรา3คน พวกเราไม่กล้าชักช้าค้นหาข้าวของที่จำเป็นจากกระโจมอีกหลัง ที่ไม่โดนเหยียบพังแล้วแยกย้ายกันทันที มือใหม่หัดขี่ม้าจำเป็นต้องสร้างความคุ้นเคยกับม้าก่อนสักระยะ แต่ผมกับพังจือปรับตัวเก่งโดยธรรมชาติแถมยังมีตึงสือเทียนกับเหล่ายางพีคอยชี้แนะ พวกเราขี่ไปได้ไม่กี่เมตรก็พอจะรู้พื้นฐาน สิ่งสำคัญในการขี่ม้าก็คือห้ามแข่งกับม้า ตอนที่ม้าควบเร็วๆ เข่าน่องและต้นขาด้านใน ต้องหนีบม้าไว้แน่นๆ โน้มตัวไปด้านหน้า ก้นนั่งแต่อานแต่ขยับขึ้นลงตามจังหวะการเคลื่อนไหวของม้า อย่าทำตัวแข็งทื่อเด็ดขาด ตอนที่เราทั้งสี่คนควบม้าวิ่งทะยานไปในทุ่งหญ้า ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเหาะเหินอยู่เหนือทะเลหญ้าก็ไม่ปาน ผมกับพังจือสนุกมาก ในใจคิดว่าคราวนี้คงเสพติดการขี่ม้าเสียแล้ว แค่เรื่องนี้ก็คุ้มแล้วที่ยอมลำบากออกไปต้อนวัว เวลาที่ฝูงวัวแตกกลุ่มจะวิ่งเตลิดไม่รู้จักหยุด นอกจากนี้เมื่อครู่พวกเรายังเสียเวลากันไปครู่ใหญ่ จึงไล่ตามฝูงวัวไม่ทัน ดีที่มีร่องรอยเห็นชัด ไม่ต้องกลัวว่าจะตามไปไม่ถูก เรายังผีกลัวผมกับพังจือขี่เพลิน อีกทั้งไม่ได้สวมรองเท้าบูทสำหรับขี่ม้า ถ้าร่วงลงมาจากหลังม้าคงไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ดังนั้นหลังจากที่ปล่อยให้พวกเราควบม้าวิ่งทะยานอยู่พักหนึ่ง ก็ค่อยๆลดความเร็วลง ผมฉวยโอกาสถามเหล่ายางผีว่าชื่อไปเหลียนคูฟังดูประหลาดมากทำไมจึงตั้งชื่อนี้เหล่ายางผีบอกว่าเขาเองก็ไม่รู้แน่ชัด ได้ยินว่าทุ่งหญ้ารอบๆมีโพรงดินมากมายปากโพรงที่มีขนาดใหญ่ผิดปกติล้วนเป็นตาน้ำที่แห้งขอดแต่ละโพรงเชื่อมต่อกันหมด คิดว่าคงเป็นเพราะมีโพรงเยอะมากจึงเรียกว่าไปเหยียนคูหรือถ้ำร้อยตากระมัง และเนื่องจากที่นั่นมีคนและสัตว์หายสาบสูญไปเยอะมาก หลายปีมานี้ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้จึงไม่รู้ว่าเป็นเช่นนั้นจริงหรือเปล่า เรายังพีวาดกลัวมังกรดำที่ปรากฏตัวในละแวกไปเหยียนคูอย่างมากผมคิดว่าการที่น้องชายหายสาบสูญไปในตอนนั้นส่งผลกระทบต่อจิตใจเขาอย่างมาก ในใจมีปมที่คลี่คลายไม่ได้ผมไม่รู้จะเกลี้ยกล่อมอย่างไรจึงบอกเขาว่าในโลกนี้ไม่มีมังกร มันเป็นแค่สัญลักษณ์ที่คนโบราณสร้างขึ้นเท่านั้น พูดถึงตรงนี้จู่ๆผมก็คิดถึงเคล็ดวิชาฮวงจุ้ยหยินหยาง16อักษรที่สืบทอดกันมาในตระกูล ข้างในนั้นมีพูดถึงมังกรอยู่หลายบทตำราครึ่งเล่มนี้เป็นสมบัติตกทอดเพียงชิ้นเดียวของตระกูล ผมมักจะพกติดตัวเป็นประจำตอนนั้นยังไม่ได้อ่านอย่างละเอียดจึงหยิบออกมาพลิกดูเล่นๆอยู่บนหลังม้า ข้างในเล่มมีพูดถึงเคล็ดเสาะหามังกรอยู่จริงๆระบุว่าขุนเขาที่ทอดตัวสูงๆต่ำๆคือมังกร ภูมิประเทศที่เชื่อมต่อกันก็คือมังกร ดูท่ามังกรคงเป็นสัญลักษณ์ของภูเขาตำราเล่มนี้ไม่ได้บอกว่ามังกรมีชีวิต พังจือขัดหูขัดตากับตำราครึ่งเล่มนี้มาโดยตลอด เมื่อเห็นผมหยิบมันออกมาก็รีบบ่นทันที นายยังไม่ทิ้งหนังสือสีโบราณนี้ไปอีกหรือ หนังสือไร้สาระแบบนี้มีพิษร้ายอ่านมันนานๆจะถูกพิษร้ายกัดกินนะสหายอีกอย่างนายกล้าหยิบออกมาให้คนอื่นเห็นแบบนี้คิดจะปลูกฝังสิ่งที่ไม่ดีให้ชาวนากลางกับสหายปฏิวัติหรือ ผมโต้แย้งกลับไปทันทีนายจะไปรู้อะไรจริงอยู่ที่ว่าไร้สาระแต่ไร้สาระก็ไม่ได้ผิดตรงไหนนอกจากนี้ฉันยังดูมันด้วยสายตาวิเคราะห์อีกด้วย ขณะที่กำลังพูดอยู่นั้นจู่ๆเหล่ายางผีก็ดึงบังเหียนม้าและบอกพวกเราสามคนว่าทุ่งหญ้าด้านโน้นก็คือไปเหยียนคู เขากล้าสาบานกับสวรรค์ว่าเขาเห็นมังกรปีศาจตรงนั้นจริงๆถึงตายก็ไม่มีวันลืมภาพที่น่าสะพรึงกลัวนั่น เวลานี้ดวงอาทิตย์ลอยเด่นอยู่กลางฟ้าพวกเราขี่อยู่บนหลังม้า ยกมือป้องหน้ามองไปทางตะวันตก ทุ่งหญ้ารกร้างสีเหลืองกว้างใหญ่เชื่อมต่อเป็นพื้นเดียวกัน ทะเลหญ้าใสโอนเอ็นไปมาเป็นละลอกคลื่นมีเนินเขาสูงนูนขึ้นมาหลายแห่ง ทำให้ดูเหมือนเกาะร้างกลางทะเลหญ้าที่นั่นคือไปเยียนขู่ที่เหล่ายางผีพูดถึงที่ไรก็น่าซีเผือดด้วยความหวาดกลัว ดูท่าพวกวัวคงวิ่งหนีไปทางนั้นแน่แล้ว ถ้าตามหาวัวไม่เจอก็กลับไปรายงานไม่ได้ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นถ้ำเสือวังมังกรก็ต้องเข้าไปสำรวจดูสักที เหล่ายังผีพกดาบมองโกมาด้วยเล่มหนึ่งมันคือดาบวิเศษคังซีของแท้ที่ประทานให้กษัตริย์มองโกในตอนนั้น ต่อมาในช่วงล้มล้างสีโบราณ ทายาทของกษัตริย์มองโกให้เหล่ายางผีช่วยแอบเอาไปทิ้ง เหล่ายังผีรู้ว่าดาบเล่มนี้เป็นดาบวิเศษจึงไม่ได้รายงานขึ้นไป แต่จะทิ้งก็รู้สึกน่าเสียดายจึงแอบเก็บซุกซ่อนเอาไว้ในบ้านตัวเอง บ้านเขามีฐานะต่ำต้อยไม่มีใครคอยจับตาดู จึงเก็บรักษามันไว้ได้ เหล่ายังผีพกติดตัวมาด้วยเพราะคิดว่าดาบวิเศษคังซีสามารถปัดเป่าความชั่วร้ายและขจัดมารร้าย เขาคิดว่าคราวนี้คงไม่มีโอกาสรอดกลับไปแล้วจึงมีสีหน้าท่าทางเศร้าสร้อย เมื่อเห็นว่าใกล้ถึงไปเยียนคูแล้วเหล่ายังผีก็กระชากดาบออกจากฝักปากตะโกนร้องงิ้วฉินเสียงเรียกความกล้าให้ตัวเองและพวกบรรยาชนพลางใส่มามุ่งหน้าตรงเข้าไป น้ำเสียงแตกพร่าที่ตวาดร้องเหมือนกำลังโกรธเกรี้ยวว่าเจ้าจือหลง เมื่อบทงิ้วหลุดออกจากปากเสียงตวาดแหลมสูงฟังดูฮึกเหิมแกมเศร้าโศก พวกเราฟังเสียงตวาดคำรามของเหล่ายางผีจนขนลุกซู่ไปหมด ถึงแม้ไม่เคยได้ยินเสียงร้องงิ้วฉินเสียงที่แท้จริงมาก่อนแต่คิดว่าเสียงของเขาต้องเหมือนมากเวลานี้จึงเหมาะสมที่จะร้องเพลงเกี่ยวกับเจ้าจือหลงผู้กล้าหาญองอาจเพื่อเรียกกำลังขวัญให้ทุกคนจริงๆขณะที่กำลังจะร้องชมเชยเหล่ายางผีกลับหยุดชะงักเสียก่อน สายตาจับจ้องไปที่รอยเท้าของฝูงวัวบนพื้น ที่แท้หลังจากที่วัววิ่งเตลิดเข้ามาที่นี่ก็ค่อยๆเบนออกนอกเส้นทาง ไม่ได้มุ่งตรงไปที่ไปเยียนคูอีกต่อไป แต่พวกเราดีใจได้ไม่นานนัก รีบควบม้าไล่ตามรอยไปทันที เดินทางต่อไปได้ไม่เท่าไหร่ก็พบว่ารอยเท้าของวัวร้อยกว่าตัวบนทุ่งหญ้าหายวับไปอย่างไร้ร่องรอย รอยเท้าสับสนของวัววิ่งไปถึงจุดหนึ่ง เรียกว่าฝูงวัวใหญ่จะระเหยหายไปในอากาศทั้งฝูง ทุกคนอ้าปากค้างไม่ได้โดนพายุทอร์นาโดพัดไปใช่ไหม แต่รอบๆนี้ไม่มีร่องรอยว่าเคยเกิดลมพายุมาก่อน เกิดอะไรขึ้นตรงจุดที่วัวทั้งฝูงหายไปกันแน่ บทที่ 14 หายสาบสูญ ทุ่งหญ้าสีเหลืองกว้างใหญ่ดุจทะเลหญ้าสีทองที่เอ็นไหวไปตามทะเลคลื่น ต้นหญ้าสูงพอๆกันแต่เนินทรายสูงต่ำไม่เท่ากัน ผืนดินของหลายๆเขตในทุ่งหญ้ามีความสูงต่ำต่างกันไม่มาก เมื่อมองดูจากที่ไกลๆย่อมแยกแยะได้ยาก ในทุ่งหญ้าก็มีเนินหินเนินทรายเช่นกัน เนื่องจากมีพื้นที่กว้างใหญ่ เมื่อมองจากไกลๆจึงเห็นว่าท้องฟ้าเชื่อมต่อกับพื้นดินซึ่งสูงต่ำเป็นระลอก มีเพียงตรงหน้านี้เท่านั้นที่รู้สึกว่าระดับความสูงแตกต่างมากเป็นพิเศษ ตรงตำแหน่งที่ฝูงวัวหายสาบสูญไป คือทางขึ้นเนินพอดี พวกเราควบม้าเข้าไปสำรวจดูอย่างละเอียด รอยเท้าสับสนบนพื้นและมีร่องรอยการแทะเล็มหญ้าในบริเวณรอบๆบ่งบอกว่าพวกวัววิ่งเตลิดมาถึงตรงนี้แล้วหายตื่นตกใจจึงหยุดแทะเล็มหญ้าที่นี่ ที่น่าแปลกคือฝูงวัวใหญ่กลับหายสาบสูญไปตรงนี้ ถ้าวัวโดนหมาป่าจู่โจมที่นี่ก็จะมีรอยเท้าหลงเหลืออยู่บ้าง เพราะพวกเราไล่ตามมาติดๆในเวลาสั้นๆแค่นี้ พลังอะไรหนอที่ทำให้ฝูงวัวหายสาบสูญไปได้ ผมเอ่ยถามตึงซือเถียนว่า ในทุ่งหญ้ามีพายุทอร์นาโดไหมพายุพัดพวกวัวไปหรือเปล่า ตึงซือเทียนตอบว่า ได้ยินว่าบางครั้งก็มีพายุทอร์นาโดเกิดขึ้นในโม่เป่ยของมองโกเลียนอกแต่ทุ่งหญ้าของพวกเรามีน้อยมากอีกอย่างพายุทอร์นาโดที่พัดวัวไปเป็นร้อยตัวไปได้เนี่ยต้องมีขนาดใหญ่แค่ไหนถ้ามีพายุทอร์นาโดจริงๆพวกเราก็ต้องเห็นแต่ไกลแล้วเพราะวันนี้ท้องฟ้าสดใส อีกอย่างต้นหญ้าที่อยู่รอบๆก็ไม่มีวี่แววว่าเคยโดนลมพายุพัด พอพูดจบก็หันไปถามเหล่าหยางพีเพราะเขาใช้ชีวิตอยู่ในทุ่งหญ้ามาหลายสิบปีย่อมมีประสบการณ์มากกว่าพวกเรา เหล่าหยางพีไม่ได้พูดอะไรเขาลงจากหลังม้าแต่รอยเท้าของวัวบนพื้นอยู่นาน สุดท้ายทรุดตัวนั่งลงบนพื้นน้ำตาไหลอาบใบหน้า ดูท่าวัว200กว่าตัวคงโดนมังกรปีศาจกินไปแล้ว เหล่าหยางพีก้มหน้าก้มตาร้องไห้ ทำไมสวรรค์ต้องลงโทษชาวปศุสัตว์ผู้แสนอาภัพแบบนี้ เมื่อหลายสิบปีก่อนน้องชายแท้ๆของเขามาถึงบริเวณนี้ก็หายสาบสูญไป ตอนนี้วัววิ่งมาถึงที่นี่ก็หายวับไปหมด วัวพวกนี้เป็นทรัพย์สินส่วนรวมของรัฐ ถ้าเมื่อวานไม่ได้ดื่มเหล้าเมาไม้จนลืมไปตรวจดูคอกวัว คงไม่เกิดเรื่องเช่นนี้ ความรับผิดชอบนี้ใหญ่หลวงมากถ้าเบื้องบนสืบสวนลงมาคงไม่มีคำอธิบาย คืนบอกไปว่าฝูงวัวโดนมังกรกินหมดไม่เหลือแม้แต่ขนสักเส้น ใครที่ไหนจะเชื่อ ติงสือเทียนร้อนใจจนหลั่งน้ำตาเช่นกัน ภายนอกของเธอดูเข้มแข็งแต่ภายในใจกลับอ่อนไหวและอ่อนแอเหมือนผู้หญิงทั่วไป จึงทนรับความสะเทือนใจแบบนี้ไม่ไหว ผมกับพังจือเห็นดังนั้นก็รู้สึกร้อนรนใจแทนพวกเขาผมพลิกตัวลงจากม้าแล้วเกลี้ยกล่อมเหล่าหยางผีว่า เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วถ้าหาร่องรอยของฝูงวัวไม่เจอพวกเราคงกลับไปรายงานไม่ได้ตอนนี้ร้อนใจไปก็เท่านั้นพวกเรารีบสำรวจบริเวณรอบๆนี้กันเถอะต่อให้ต้องพลิกทุ่งหญ้าก็ต้องหาพวกมันให้เจอ นอกจากนี้ผมยังไม่เชื่อตำนานเรื่องมังกรปีศาจกินคนกินสัตว์อะไรนั่นด้วย ใต้ทุ่งหญ้าลึกมีสัตว์ร้ายที่ดูเหมือนมังกรซุกซ่อนอยู่จริงๆมันก็ไม่สามารถกลืนวัวทั้งฝูงในคำเดียว กระเพาะใหญ่ขนาดนั้นเลยหรือ อีกอย่างกลืนลงไปแล้วต้องคายกระดูกออกมาบ้างสิ ถ้าหากระดูกวัวเจอก็ยังพอเอากลับไปรายงานได้บ้าง ความผิดร้ายแรงขนาดนี้หาร่องรอยของฝูงวัวไม่เจอจริงๆ แต่แกกับตึงสือเทียนคงต้องรับความผิดไปทั้งหมด เนื้อไม่ได้กินกระดูกไม่ได้รอง ยังต้องเอากระดูกมาแขวนคอ มีบางเรื่องที่ต่อให้หวาดกลัวก็หลบหนีมันไม่พ้น นาทีวิกฤตก็ทำได้เพียงกัดฟันลุยต่อไป มีแรงร้องไห้ไม่สู้พยายามค้นหาฝูงวัวต่อไป พังจือช่วยเกลี้ยกล่อมว่า สือเทียนอย่าร้องไห้เลย ในความทรงจำของฉันเธอไม่ใช่คนที่ชอบร้องไห้โอดครวญโดยไม่สนใจอะไรสักหน่อย ตอนนั้นพวกเราเป็นทหารแดงที่ฮึกเหิมห้าวหาญสะเทือนฟ้าสะท้านดิน เธอเคยบอกว่าอนาคตอยากจะไปเป็นทหารในกลุ่มศิลปกรรม ที่เฉลียวฉลาดมองการไกล มีความคิดลึกซึ้งและจิตใจไม่หวั่นเกรงต่อสงครามนี่นา อย่าเอาแต่ร้องตะโกนไร้สาระทั้งวันทั้งคืนอย่างหูปลาอีเลย อย่าลืมนะว่าความตายไม่ใช่ของชนชั้นกรรมาชีพ ตึงสือเทียนฟังคำพูดของพังจือแล้วก็หัวเราะทั้งน้ำตา เช็ดน้ำตาและพยักหน้าตอบ ใช่ ความตายไม่ใช่ของชนชั้นกรรมาชีพ หลังจากที่ผมกับพังจือช่วยกันโน้มน้าว ในที่สุดเธอกับเราอย่างผีก็เข้าใจสถานการณ์ ในโลกนี้คนที่จะช่วยตัวเองได้ก็มีแต่ตัวเองเท่านั้น ตัดพ้อต่อว่าสวรรค์ไปก็เปล่าประโยชน์ ตอนนี้ไม่มีหนทางอื่นแล้ว เมื่อทำวัวหายก็ต้องไปตามหาด้วยกำลังของตัวเอง ร้องห่มร้องไห้ไปก็เรียกวัวกลับมาไม่ได้ ความจริงแล้วผมยังมีอีกความคิดหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดให้ทุกคนฟัง เมื่อวานเรายางผีเล่าว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนน้องชายของเขาถูกคนบังคับ ให้นำทางไปไปเหยียนคู แถมยังเล่าอีกว่ากลุ่มโจรที่มาจากภูเขานำหีบใบใหญ่มาด้วย ตอนนั้นผมรู้สึกว่ามันแปลกประหลาดมากช่วงเวลาที่เกิดเรื่องนี้กับเรื่องที่ป้าลี่เล่าสอดคล้องกันมาก บางทีนั่นอาจเป็นกลุ่มโจรจากสมาคมนีเออก็เป็นได้ พวกมันแบกของที่ขุดได้มาจากภูเขามาที่ทุ่งหญ้า ส่วนอะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้พวกเขาเลือกทุ่งหญ้านั้น ผมเดาไม่ออก แต่หีบของหวงต้าเซียนต้องมีทองคำอย่างแน่นอน ถ้าหาฝูงวัวไม่เจอจริงๆ แต่เจอทองคำพวกนั้น ก็อาจจะช่วยลบล้างความผิดให้ตึงสือเทียนกับเหล่าหยางผีได้ เนื่องจากผมเคยได้ยินตำนานเกี่ยวกับแร่ทองคำในต้าซิงอันหลิงมามากมาย จึงจินตนาการไปแล้วว่าไปเยียนคูคงเป็นถ้ำที่พวกโจรใช้เก็บซ่อนทรัพย์สินเงินทอง และกลายเป็นความเชื่อมั่น ดังนั้นการคาดเดาทั้งหมดหลังจากนี้จึงมีพื้นที่มาจากเรื่องนี้ ผมคิดว่าคนที่หายสาบสูญไปพวกนั้นคงโดนโจรที่เฝ้าสมบัติฆ่าปิดปากไปแล้ว สุดท้ายเกิดความขัดแย้งภายในสมาคมนีเออ เพราะต้องการแย่งชิงทองคำกับสมบัติในสุสานโบราณ จึงฆ่ากันตายหมด เรื่องราวต้องเป็นเช่นนี้แน่นอน ตอนนั้นผมยังมีประสบการณ์ชีวิตตื้นเขิน ไม่เคยขบคิดอะไรลึกซึ้ง แถมยังพึงพอใจกับการคาดคะเนของตัวเองอย่างมาก คิดว่ามันต้องเป็นอย่างที่คิดไว้ 8-90% เนินลาดที่มีต้นหญ้าขึ้นสูงนี้ มองดูจากด้านข้างแล้วเหมือนเป็นสันเขา ถ้าเดินลงไปตามทางก็คือสถานที่ลึกลับที่มีเนินเขาขึ้นลงสูงๆต่ำๆที่ชื่อว่าไปเยียนคูนั่นเอง พวกเรายังไม่ยอมแพ้ ปีนขึ้นหลังม้าและสำรวจดูร่องรอยในบริเวณรอบๆต่อไป เวลานี้เลยเที่ยงมาแล้วพวกเราเพิ่งขึ้นมาหลังม้าได้ไม่นาน จู่ๆม้าก็มีท่าทีกระสับกระส่าย ส่งเสียงร้องฮีฮี บรรยากาศรอบตัวเหมือนมีอะไรผิดปกติ จึงทำให้พวกมันร้อนรนหวาดกลัว ผมกลัวม้าสะบัดร่วงลงไป มือหนึ่งคว้าบังเหียนแน่นส่วนอีกมือจับห่วงเหล็กบนอานม้า แต่ม้าไม่ได้สะบัดตัวมันแค่เดินวนอยู่กับที่ ผมเห็นม้าอีก3ตัวก็มีอาการเช่นเดียวกัน จึงเอ่ยถามเหล่ายางผีด้วยความสงสัย เหล่ายางผีม้าพวกนี้เป็นอะไร เหล่ายางผีกระชับบังเหียนแน่นพยายามควบคุมม้าที่กำลังตื่นตระหนก พลางบอกพวกเราว่าม้าในทุ่งหญ้ามีจิตวิญญาณและมีสัญชาตญาณดีกว่าคน พวกมันคงรับรู้ได้ว่ามีอะไรบางอย่างที่น่ากลัวในละแวกนี้ และมันต้องเป็นสิ่งที่คนไม่กล้าสามารถรับรู้ได้ ม้าที่เหล่ายางผีขี่เป็นม้าทหารปลดเกษียณ จะมีขนาดสูงใหญ่กว่าม้ามองโกลทั่วไป ถึงแม้ฟันม้าจะยาวมาก แต่อารมณ์สงบเยือกเย็นกว่าม้าทั่วไป เมื่อมีเหม็นเป็นผู้นำม้าอีก3ตัวจึงไม่กล้าวิ่งเตลิดไปไหน เมื่อม้าเริ่มสงบลงพวกเราฉวยโอกาสมองไปรอบๆ ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นในทุ่งหญ้า บางทีมันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายสาบสูญไปของวัวหลายร้อยตัวก็เป็นได้ ทุกคนเครียดเขม็งเหมือนธนูที่ง้างจนสุดแรง เรายังพีพกปืนล่าสัตว์เก่าแก่มาด้วยเผื่อเจอกับหมาป่า แต่เขามีดาบวิเศษขังซีป้องกันตัวแล้ว จึงหันไปถามพังจือ ทารกอ้วนใช้ปืนเป็นหรือเปล่า พังจือเบปากดูถูก อย่าพูดเลย ตอนเด็กๆเคยยิงอยู่2ครั้ง แต่เขาหยิบปืนจากมือเรายางผีมาดูแล้วหัวเราะขมๆ ปืนของคุณแบบนี้ผมไม่เคยยิงมาก่อน นี่ใช่ปืนล่าสัตว์หรือ ผมว่าคงพอๆกับปืนคาบศิลา ที่ใช้ยิงกับผีต่างชาติในพระราชวังฤดูร้อนเลย ปืนล่าสัตว์ของชาวปศุสัตว์มีแบบที่ทันสมัยเช่นกัน แต่เรายังผีมีแค่ปืนไฟเก่าๆ เพราะในทุ่งหญ้าเคอหลุนจัวฉีมีหมาป่าไม่เยอะ นานๆครั้งจะเห็นไกลๆสักตัว ใช้ปืนยิงทำเสียงดังไล่มันไปเท่านั้น อันที่จริงแล้วปืนชนิดนี้มีประวัติศาสตร์ที่แปลกประหลาดมาก ต้นตอของมันปรากฏที่เมืองเทียนจิน เป็นอาวุธที่ใช้สำหรับยิงเป็ดใช้งานง่าย ตอนนั้นกบฏไทผิงลุกลามไปถึงเมืองเทียนจิน เขาเพียงยึดเทียนจินก็ไม่สามารถรักษาเมืองหลวงของต้าชิงอีกต่อไป ในอำเภอเมืองเทียนจิน เซียเจอเฉิงรวบรวมชาวเมืองที่ล่าเป็ดป่าตั้งกลุ่มปืนไฟ โดยใช้หลักการยิงเป็นแถวสลับกัน จึงได้ชื่อว่าแถวเป็ด สุดท้ายอาศัยแถวเป็ดขับไล่กบฏไท่ผิงถอยไปได้ ดังนั้นช่วงปลายราชวงศ์ชิง ประชาชนจึงสร้างอาวุธปืนลักษณะแบบเดียวกันนี้ขึ้นมามากมาย ช่วงการเดินทัพทางไกลของกองทัพแดง ก็มีคนใช้อาวุธชนิดนี้ แต่ต่อให้มันร้ายกาจสักแค่ไหนก็เป็นของเก่าแก่เมื่อครึ่งศตวรรษก่อน ตอนนี้กลายเป็นวัตถุโบราณที่ควรมอบให้พิพิธภัณฑ์ได้แล้ว ทว่าตอนนี้ไม่มีเวลามาถกเถียงกันว่าปืนกระบอกนี้ยังมีพลังทำลายล้างหรือเปล่า อย่างน้อยก็มีอาวุธป้องกันตัวสักชิ้นก็ดีกว่ามือเปล่า ทั้งสี่คนขยับเข้าไปใกล้พลางกวาดสายตามองสำรวจทุ่งหญ้า หมายังคงส่งเสียงร้องฮีฮี ผมตั้งสมาธิมองตรงไปข้างหน้า ทัศนวิสัยบนทุ่งหญ้ากว้างมาก ท้องฟ้าสีคราม ต้นหญ้าเขียวขจี มองไม่เห็นจุดสิ้นสุด แต่นอกจากสายลมพัดยอดหญ้าแล้วทุกอย่างว่างเปล่า ไม่เห็นการเคลื่อนไหวที่ผิดสังเกตแม้แต่น้อย ยิ่งพยายามสงบใจก็ยิ่งขบคิดวุ่นวาย จู่ๆวัวฝูงใหญ่ก็หายสาบสูญไปจากทุ่งหญ้า แถมยังหายไปอย่างไร้ร่องรอย ผมเริ่มรู้สึกเหมือนว่ามีพลังลึกลับบางอย่างที่มนุษย์ยากต้านทาน การที่ม้ากระสับกระส่าย อาจเป็นเพราะหวาดกลัวพลังลึกลับที่กำลังคลืบคลานเข้ามาใกล้พวกเราก็เป็นได้ แต่พวกเราไม่รู้ว่ามันอยู่ทางไหน ผมถามตัวเองซ้ำๆว่าควรจะทำอย่างไร สู้หรือถอย คิดไปคิดมาคงทำได้เพียงรอดูสถานการณ์ก่อน คอยตัดสินใจอีกที